ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วในวันพรุ่งนี้ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันว่าแต่ละกลุ่มแต่ละสายมีทีมไหนบ้าง ทีมไหนที่เป็นตัวเต็งที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เริ่มกันด้วยกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วย เยอรมนีเจ้าภาพ สกอตแลนด์ ฮังการี สวิตเซอร์แลนด์ กลุ่มนี้ตัวเต็งที่จะผ่านเข้ารอบก็คงเป็นเจ้าภาพเยอรมนี คงไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน มาต่อกันด้วยกลุ่ม B สเปน โครเอเชีย อิตาลี และแอลเบเนีย กลุ่มนี้น่าสนใจครับทั้งสเปนและอิตาลี โครเอเชียก็ใช่ย่อย กลุ่ม C กลุ่มนี้น่าสนใจ มีสโลเวเนีย เดนมาร์ก เซอร์เบีย และอังกฤษ เต็งหนึ่งของรายการนี้ ซึ่งอังกฤษจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน มาติดตามลุ้นติดตามเชียร์กัน ต่อกันด้วยที่กลุ่ม D ประกอบไปด้วยโปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย และก็ฝรั่งเศส สำหรับฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นเต็งหนึ่งของกลุ่มนี้ โปแลนด์ก็มีเลวานดอฟสกี้ กลุ่ม E ประกอบไปด้วย เบลเยียม สโลวาเกีย โรมาเนีย และยูเครน ติดตามชมครับกลุ่มนี้สูสีกันที่สุดแล้ว และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม F ประกอบไปด้วย ตุรกี จอร์เจีย โปรตุเกสของโรนัลโด และสาธารณรัฐเช็กสำหรับโปรแกรมการแข่งขันจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สอง นาฬิกาคู่เปิดสนาม เยอรมนีเจ้าภาพพบกับสกอตแลนด์ ติดตามชม ติดตามเชียร์ลุ้นกันไปกับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่